สวัสดีครับวันนี้เราจะมาล้างสนิมในถังน้ำมันของ รถ Honda Nova S นะครับ โดยเราจะใช้ น้ำส้มสายชูนะครับ นี่ บ้านๆเลยซื้อจากโลตัสนะครับขวดละ13 บาท เรามันจะมาดูกันว่ามันสามารถใช้ล้างสนิมใน ถังน้ำมันได้หรือไม่ครับ ไปชมกันเลยครับ ครับมีรอยสนิมเต็มเลยนะครับนี่ ด้านในครับ นะครับ ผมจะมาถ่ายด้านนี้นะครับ ซึ่งเราได้เทน้ำส้มสายชูลงไปแล้วนะครับ จะมาดูว่าผลออกมาที่ได้เป็นยังไง สำหรับด้านนี้เราทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าน้ำส้มสายชูได้กัดกร่อนสนิมไปบ้างแล้วนะครับ ทำให้ดู เงาขึ้นมานิดนึงครับ ก็จะสังเกตได้ว่าน้ำส้มสายชูได้ไปกัดสนิมแล้วนะครับ ทำให้เหมือน รอยสนิมหลุดไปบ้างนะครับ ต่างจาก ด้านแรกนะครับที่ยังไม่ได้โดนน้ำส้มสายชูนะครับ